สวัสดีครับผมเกษดาโภคาปนิชครับผู้มอเตอร์ไซค์ที่ลงคลิปไปที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็ มาจากธุระพอดีนะครับ มาจากตัวจังหวัดหนองคายนะครับ พอมาถึงพลพิสัยนะครับ ออกจากพลพิสัยมาระหว่างทางเดินทางกลับจากพลจากหนองคายมาอำเภอพลพิสัยออกจากพลพิสัยมาประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับ ก็มาเจอน้องๆกำลังซิ่งมอไซค์กันนะครับ ประมาณ สิบ กว่าคันนะครับ ก็ไปเห็นน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆ ก็จะเห็นแต่ว่ามอไซค์วิ่งคันเดียวไปกับแฮนด์ แต่ว่าคนน่ะ ไม่เจอไอ้เราก็สงสัยว่าน้องเขาเนี่ย หายไปไหน หรือว่าเด็กมันจะตกมอไซค์เกิดอุบัติเหตุตกมอไซค์หรือเปล่า เราก็ ถ่ายคลิปไปดูนะครับ ว่า มันคนขับรถอยู่ที่ไหนนะครับพอไปดูใกล้ๆนะครับ ไปเห็นน้องเขา หัวอยู่ใต้ แฮนด์มอไซค์ นะครับ ก็แปลกอีกอย่างหนึ่งครับ อีกอย่างหนึ่งเอ่อเราพยายามบีบแตรเรียกน้อง น้องก็ไม่ได้ยินน่าจะท่อ รถเสียงดังมากก็คงอาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ว่าน้องเขาแซงรถไปอีกคันหนึ่ง เราก็อยู่ข้างหลัง เราก็กลัวน้องเขาจะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็พยายามบีบแตรอยู่นะครับ ก็น้องก็ไม่ปรากฏว่าน้องก็ไม่ได้ยินนะครับ ถ้าน้องขับหรือว่า เป็นยังไงมาถ้าเกิดอุบัติเหตุผิดพลาดมาเนี่ย เราจะเดือดร้อนนะครับ ไอ้คันอยู่ข้างหลังนี่ เดือดร้อนนะครับ รถใหญ่รถยนต์ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่า ผิดถ้ารถเล็กพลาดนะครับ อ่าก็ได้ข่าวว่า น้อง โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.พลพิสัยนะครับ เรียกไป คุมประพฤติแล้วนะครับ ก็เหตุการณ์นี้นะครับก็ ฝากเตือนน้องๆเยาวชนทุกคนนะครับ อย่าทำแบบนี้อีกนะครับที่ถนนนะครับ นะครับ เช่นถนนหลวงอย่างเงี้ยนะฮะ